อ้อนเอาอะไรกับแฟนสักอย่างหนึ่ง
อ่ามุงมิงอ่ะคุณเข้าใจว่ามุงมิงไหมมุงมิงกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
มุ้งมิ้งอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมไม่ไม่บอก
อ่ะ ไม่มีอะไรไม่เป็นไรผมระบายอารมณ์ผมระบายอารมณ์
นะได้เด่น อย่าอย่า
ผมระบายอารมณ์
อย่าเผื่อแต่นะเราเราสู้เขาไม่ได้นะ
โอเคครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอเคโอเคโอเค
ทำมันไม่ได้นะทำลมทำอากาศกันไป
ใช่
ครับ
ครับแล้วก็ไม่บอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอานาทีเนี่ย
ฮึบฮึบแล้วเดินมาใหม่
ครับผมโอเคครับครับผม
โอเคครับ
พี่เอผมว่าผมว่าไม่อยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เอช่วยหน่อย
ไม่บอก
พี่เอมึงก็ไม่เขาด้วยพี่เอ
ติดแล้วอะ ติดแล้วอะถามอะไรก็ไม่บอกจริงๆอะ
เอออะไรเป็นถึงเขาจะไม่บอกแต่เชื่อนะครับเราต้องรู้จักเขามากกว่านี้ถึงเขาจะไม่บอกแต่
ค่ะ
วี ที อาร์ จะบอก
จะบอกให้เราใช่ไหมคะมีข้อมูลใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเปิด วี ที อาร์ มาแล้ว
ไม่บอก
ไม่บอกครับ
กลัวจังเลยค่ะขอรู้จักเขาสักหน่อยเถอะค่ะ
โอเค หวังว่าใน พี วี ที อาร์ จะบอกอะไรบ้าง
บอกเถอะครับ
เพราะนั้นสาวๆดับไฟได้ทุกเมื่อครับไปดูครับ
สวัสดีครับเราชื่อแตงโมนะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้มาตอนนี้ ยี่สิบสอง ปีทำอาชีพ YouTube และทำพอดแคสต์จริงๆแล้วเราหน้าฝรั่งแต่ว่าเออก็ก็ใช่แหละเราเป็นฝรั่งไม่เราเป็นแตงโมเราเป็นแตงโมจริงๆแล้วเราเป็นเป็นเป็นคนอเมริกาแต่ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ไทยมา ห้าหก ปีแล้ว hobby ก็ชอบออกกำลังกายเล่นกับ body weight calisthenics แล้วก็ชอบจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็เล่นบ้างนานๆที่เล่นนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเราชอบมาก เล่นทุกวันแล้วก็ก็มีรถซิ่งชอบรถซิ่ง เฮ้ยมันก็ feel แบบดิดๆหน่อยเพราะว่ารถมันเสียงดังเนาะแล้วก็โช้คมันแข็งด้วยมันก็ไม่ใช่รถใหม่แต่มันก็เป็นรถเก่าที่เราปั้นขึ้นมาซึ่งมันก็มีนั่งอะไรมันอาจจะนั่งลำบากนิดหน่อยรถแต่ละคันที่ผ่านมาก็ ก็นั่งสบายอยู่นะในระดับหนึ่งแต่มันมันเสียงดังแล้วก็ต้องต้องตะโกนคุยกันมันก็ หรือไม่ก็ไม่คุยอ่ะคือถ้าเราขับรถไม่ค่อยชอบคุยอยู่แล้วมันอันตรายไงสมาธิเราอยู่กับข้างหน้าไงสมมติเราคุยหันไปคุยมันอันตรายไง เราไม่ชอบฟังเพลงอยู่แล้วแล้วรถเราก็ไม่มีเพลงให้ฟังใช่มันเอาวิทยุออกมันเอาเครื่องเสียงออก แล้วก็เราไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับเพลงเท่าไหร่อยู่แล้วเธอจะเปิดเพลงมันได้แต่เราแค่แบบ แค่บอกเฉยๆว่าเราไม่ค่อยอินเท่าไหร่เราไม่ได้คาดหวังจะมีความสุขจากเนื้อเพลงหรือว่าดนตรีที่เกิดขึ้นในในเพลงนั้น ก็กวนตีนอยู่แล้วก็ดูจากท่าทางก็น่าจะรู้แล้วก็เราว่าที่ว่าเราเป็นอย่างนี้มันก็มุมน่ารักมันก็แสดงออกชัดเจนเราก็มียิ้มบ้างคือถ้าเกิดอยากจะรู้อะไรมากกว่านี้ก็ต้องมามาอยู่ด้วยก็ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเราลงทุนทุ่มเทกับอะไรสักอย่างมันก็ต้องมีเสียงบ้างอยู่แล้วเธอกล้าเสี่ยงหรือเปล่าแค่นั้นปล่อยให้สงสัยไงมันก็จะได้ตื่นเต้นไงผู้หญิงชอบอะไรที่มันตื่นเต้นก็พอแล้วถ้า รู้ไปหมดมันจะจะไม่ตื่นเต้นไงก็นั่นนั่นคือตัวเราครับก็ถ้าเกิดเอ่อ ชอบไม่ชอบก็ดับไฟแล้วกันไม่ดับไฟก็เออขอบพระคุณโอเค
โอ้โห
เอาจริงนะ
ไปเยอะเหมือนกันนะ
เหมือนกูไม่รู้อะไรเพิ่มเติมเลยว่ะ ชอบขับรถอ่าชอบขับรถ
ไม่ชอบฟังเพลง
ไม่ชอบฟังเพลงชอบเล่น บี เอ็ม เอ็กซ์ ออกกำลังกาย
อ่า
อยู่เมืองไทยมา ห้าหก ปี และชื่อแตงโม
อืม
ส่วนเมื่อกี้เขาก็ถามอะไรไม่บอกไม่บอกให้มันดูลึกลับนิดๆหน่อยๆแต่กวนตีนไหมกวนตีนแน่เจ้าตัวก็บอกว่ากวนตีน
คนตีน แต่เป็น character ที่แตกต่างนะถ้าเกิดใครที่แบบ
อ่า
type เนี้ยเป็นแบบคุณชอบสไตล์เนี้ยอาจจะถูกใจ
แต่ตอนนี้ดับไฟไปยี่สิบคนเหลือสิบคนสุดท้ายอ่ะแล้วเวลาอยู่กับแฟนคุณก็เป็นแบบนี้
ก็เป็นตัวของตัวเองครับก็สิ่งที่เราเห็นก็คือนี่แหละเราไม่มี
เป็นแบบนี้เลย
acting ฮะ ครับผม
อืม จ้ะพ่อหนุ่มจ้ะโอเค
อ๋อ
มีหวานมีอะไรอย่างนี้ไหมเช่นเช่นเรียกแฟนว่า baby honey darling อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีอยู่แล้วครับมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ
หรอ คุณคุณเรียกแฟนคนล่าสุดว่าอะไร
ที่รัก
ที่รักน้ำเสียงคุณยังไงที่รัก อ้อนไหมอ้อนไหมมันเสียงสองเสียงสองเลยไหม
มันก็แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่สถานการณ์
อ๋อ
มันมันไม่มันไม่ใช่ว่าจะที่รักตลอดเวลาแต่จะไม่ใช่ว่าจะที่รักตลอด
ถ้าจะอ้อนจะอ้อนเอาอะไรกับแฟนสักอย่าง
อ่ามุงมิงอ่ะคุณเข้าใจว่ามุงมิงไหมมุงมิงกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
มุ้งมิ้งอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมไม่ไม่บอก
อ่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมระบายอารมณ์ผมระบายอารมณ์
นะได้ยิน อย่าอย่า
ผมระบายอารมณ์
อย่าเผื่อแต่นะเราเราสู้เขาไม่ได้นะ
โอเคครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอเคโอเคโอเค
ทำมันไม่ได้นะทำลมทำอากาศกันไป
ใช่
ครับ
ครับแล้วก็ไม่บอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอานาทีเนี่ย
ฮึบฮึบแล้วเดินมาใหม่
ครับผมโอเคครับครับผม
โอเคครับ
พี่เอผมว่าผมเอาไม่อยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เอช่วยหน่อย
ไม่บอก
พี่เอมึงก็ไม่ให้เขาด้วยพี่เอ
ติดแล้วอะ ติดแล้วอะถามอะไรก็ไม่บอกจริงๆอะ
เอออะไรเป็นเหตุผลที่คุณไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองสักเท่าไหร่
ก็อย่างที่บอกก็ให้มันตื่นเต้นหน่อย
อ๋อ
แล้วก็
นึกว่าก็อย่างที่บอกครับว่าไม่บอกเบอร์
อ่าอย่างนั้นก็ได้
แต่วันนี้เราจะรู้จักคุณมากขึ้นใช่ไหม
ครับผม
ต้องเลือกหนึ่งคนที่มาแมทช์กับคุณคุณอาจจะต้องบอกอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกว่ามีอะไรที่คอนเน็กกับคุณนะ
อือฮึ
อ๋อโอเค
โอเค
ไม่บอกไม่อุ้ย
บอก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  <laughs>